เป็นไง
ยกมา วางตรงนี้เลย
โอ้
ยก
<laughs> อะไรเนี่ย ฮะ
หุ่นเดียวกันกับพี่ซี่เลย
ป๊าดตัวพรีเซนเตอร์เหรอ
อ่ะยืนเทียบ ยืนเทียบเร็ว
ป๊าดตัว
ยืนเทียบไง
ก็ยืนเฉยๆไง
โอ้ ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ไม่แบนนะนี่ เฮ้ย อันนี้จอแบนไหมนี่
อ๋อเป็นอย่างนี้
<laughs> โอ้
ไปคิวซี่เก็บตรงนี้แล้วก็จะตั้งไว้ที่ใหม่
นี่ ช่างมิมี่ เออนะ เอาคือในหุ่นแต่
เอาหนูตื่นมาแป๊บเดียวพ่อก็โทรมาเลย
โอ้
สวย
แต่ว่า
ประกอบเข้าไปแล้วสวย
คือเขินแท้
มันหนูเอาแบบ หนูเอาตาม ตัวเก่าของเรา
แม่นบ่
ทีนี้หนูไปตัด pattern ใหม่ละ
ปาด
ยาวกว่าเดิมแล้ว
โอ้ จำลิบเลย
คนนี้มันสูงมันมีคนสั้นคนสั้นที่สูง
โอ้หุ่น170ขึ้นหมดเลย70 172 175ซี่ กินข้าวยัง
เดี๋ยวช่วยกินนะพ่อ
ได้อะไรกินกัน
หนูกินต้มปลานิล
โอ้ต้มปลา โอ้นี่วะ
เนี่ยตัว
อันนี้คืออะไร
ตัวใหม่ pattern ใหม่ ที่ยาวกว่าเดิม
<laughs>
ตัวนี้ตัวทดลอง ตัวอย่าง present งาน
โอ้ present งาน
ปกติเป็นนานแล้วเนี่ยพ่อ ทำยังไงก็ได้ตัวแรกต้องออกมาแบบว่า
ป๊าดดูตูดไหม เออ เหมือนกับลูซี่เลย
คิซี่ยืนยืนยืน
<laughs> เดี๋ยว เฮ้ย โอ้
ทำท่าเหมือนเขา
แต่ว่า
ไม่ใช่ดารานะ
เกิบคือบ่คือกันเกิบมา
โอ้
<laughs> เออ ใครอยู่บ้างเนี่ย
ตอนนี้ อยู่หนูมีแบมแล้วก็คิวซี่ ปูชาเปิ้ลมาพรุ่งนี้แต่เช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาลุยงานช่วยกัน
อืมโอเคเลย
แล้วก็ทนายอยู่บ้านหลังนี้กับนนนี่พรุ่งนี้คือระดมกัน
อืม
ทำเลย2 วันก็น่าจะเสร็จ
ก็อยากให้มันเสร็จก่อนออกงานนี่ละ
เสร็จ2 วัน2 วัน 2 วัน 3 วันเสร็จแน่นอน
ได้อยู่นะ
ได้ค่ะ แต่ว่า แม่โทรมาแล้วเมื่อกี้แม่โทรมาให้ซื้อผ้ากำมะหยี่มาเพิ่มเป็น10 เมตรเพราะเราจะต้องทำพวกนี้เพิ่ม
อืม อืม โอเค ตัว โอ้ ลูซี่ใส่ก็หยิบว้าตัว ฮะเป็นไงเอาไหมล่ะ
นี่แหละ อนาคตยายแหลม
สักโชว์ไหม
<laughs> โชว์ยายแหลมเอาขึ้นไปเด้าหน้าจอ
เออ
LED นะ
<laughs> โอ้ ไม่ธรรมดา ชุดใหม่
ไม่ใช่แค่ช่วย พี่มี่ตักผ้าอย่างเดียวนะคะ ที่ห้อยตากอยู่
อืม
ฝีมือเขานะคะ
โอ้
จริงๆฝีมือเขาใช้ทำอะไรทำเนี่ยเก็บกวาดเมื่อกี้ก่อนพ่อจะเข้ามา
โอเค
ก็กับเขา
ดีแล้วดีแล้ว กินยังบ่ล่ะรอบดึกอ่ะ กินอะไรไหม
แล้ว แต่พ่อเลย
กินอะไรไหมแน่ <laughs> เอากินอะไรบอกนี่จะจัดให้เลยตอนนี้เลย
แล้วแต่พ่อเลย กินแล้วกินแล้วแต่ว่าดึกดึก
เออ
ดึกดึกมันมี
เออไม่เป็นไรถ้าทำ
แต่
นี่ จัดให้เลยพี่มี่ น้ำอารมณ์ก่อน <laughs> เพื่อนเอาไม่ยังนะ
เดี๋ยวให้กินสนุก
<laughs> ก็ทำอะไร
เอา
พอดี พอติดภารกิจอยู่มันมีงานขาวดำในบ้าน2 งาน ก็เลยมาช้านิดนึง
หนูเข้าบ้านหนูเห็นอยู่
อืม
เข้าไป
อืม
หาผ้านี้ บ้านคุณแม่
โอ้ เอาผักงาม ต้นไม้ครับต้นผักไหม
หนูปลูกกวางตุ้ง เกิดแล้วได้ผักแล้ว
อืม ทำเลย อันไหน
2 วัน
พอได้อยู่ได้กินก็ทำเลย เด้อ
แบบ
บะหมี่หน้า7บ้านเราเขาจะปิด5 ทุ่ม ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ4 ทุ่ม กินได้อยู่นะเอาจัดให้3 คน จัดไป
ทำหนุ่มในรอบดึกเราอะทำงานตอนถ้ารอบดึกขอบคุณครับ
เอานี่ <laughs> เอา3 คน จวด ทำงานไป ให้มันทันงานเด้อให้
ทันพ่อทันเพราะพรุ่งนี้เปิ้ลชาก็ระดม
มาช่วยกัน
เพราะนนนี่ก็ไม่
สีมันได้อยู่ดอกเพราะเขาขึ้นเวทีมันโอเค สีนี้ก็โอเค เดี๋ยวมันเลี้ยวเห็นไกลเขาเรียกว่า แต่เอาอย่างงี้ พ่อแนะนำนิดเดียว เพิ่ม
ความยาว
อีกสัก2 นิ้ว 2 นิ้ว
แม่โทรมาแล้ว
มันเขินกันไป
ใช่หนูใส่ไม่ยังเกินเหมือนกัน
มันเขิน ใส่หางเข้าไปก็โอเคแต่ว่า
ไม่ใช่แค่นี้นะพ่อ มันจะได้ประดับพี่ตั้นอีกเพชรอีก เพชรเรามีเยอะ
โอ้ลูซี่ใส่ขึ้นก็จะโอเคแต่ว่า <laughs> นี่ครับ
พี่น้องเห็นแบบนี้ ไม่ได้ใหม่หมดนะคะ ไม่ใช่ใหม่หมดนะคะ
<laughs> อาเดบบ่
เราอาแดป ผ้าใหม่ แม่พรพ่อซื้อมาให้แต่พวกเนี้ย เราอาแดปหมดค่ะ
เออมันก็ใหม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งในนี่ก็โอเคแล้ว
สวย
แค่ว่าเพิ่ม
เพิ่มความยาว
นิดนึง ให้มันดู เดี๋ยวมันจะไปเห็นอะไรของลูซี่อีก <laughs> เฮ้ย เป็นไง
เป็นไงจัด
<laughs> เออ เอาถือว่าบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ นะครับปรับ ใน ชุดการแสดงคือเพลง โชว์ สามยุคครับปรับ แล้ว ก็สามารถจะ เอาไปใส่ใน ส่วนของ เป็นเพลง หรือช่วง นะครับฟ้อนเสิร์ฟก็ได้ ฉะนั้นแล้วกับมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ นี่ พี่มี่กับช่างมี่กับ
รอติดตามชมนะคะ
ลูซี่กับน้องไง
น้องแบมแบมบี้
น้องแบมบี้เว้ย ไม่ได้กัน
มี่คิวซี่แบมบี้
<laughs> เอ้าคือเข้ากันแต่โอ้ นอนด้วยกันไหมล่ะ ฮะ นอนที่ไหน
ทางพวกหนูก็อยู่นี่แหละ
ที่หนูก็นอนอยู่ในบ้านเนี่ย
เอา มีอะไรก็ทำไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมาตรวจงานอีก
โอเคค่ะ
พี่น้องครับบรรยากาศ หลายๆบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้ ในส่วนของ สคริปต์หรือในส่วนของโชว์บางอย่างเราก็ปรับ พี่น้องก็คอย ติดตามพี่น้องคอยชมเด้ออันนี้คือนะครับแจ้งข่าวพี่น้องว่าอันนี้ในส่วนของเพลงนะครับเพลงโชว์ใหญ่ นะครับเพลง ลำเพลินสามยุคครับ ที่เราปรับชุดใหม่ เพื่อมอบเป็นความสุขของพี่น้องในฤดูกาลช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อนะครับฝากพี่น้อง
ไม่พี่ต้องเอาฟังออก
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนสุขุสุขคนครับ
งงอยู่
อ๋อนี่คือดูเลยเดียว
เอาอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่เอาไปถ่ายมาสิ โตแล้วจ้า พี่มาส่องมาเร็ว มองไม่เห็นคน